ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองมา วิเคราะห์เนาะ หาจังหวะในการเข้าทำกำไรของของหุ้นนะครับ เออ นะฮะ ลองดูตัว True นะครับ วิดีโอนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับ ว่าให้ซื้อหุ้น นะครับ แต่เป็นการเป็นเพียงสื่อการ การเรียนการสอนเฉยๆนะครับ แล้วก็มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำในการซื้อหุ้นแต่อย่างใดนะครับ ดูจังหวะเข้าทำกำไรเนาะ วันนี้อาจจะทำกำไรทำกำไรยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าดัชนีเซ็ต วิ่งสลับ ฟันปลาเลยนะฮะ อยู่ในแดนลบแดนบวกตลอดเลยนะครับ ขอดูเซตนิดนึงนะครับ ดัชนี SET ใน time frame สิบห้านาที ก็ คิดว่าน่าจะมี rebound ขึ้นนะฮะ ได้สัญญาณทางเทคนิค ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ คิดว่าน่าจะ rebound ขึ้น เนาะ วันนี้มีหุ้น ตัวไหนที่จะพิจารณาดูนะครับ ก็ ดูมูลค่าซื้อขายสูงสุดวันนี้ก็เป็นของ True นะครับ เราดู True นิดนึงนะฮะ อ่าราคาปัจจุบันที่ แปด บาทเนาะ time frame นี้ดู time frame day ก่อนนะครับ ดูจังหวะ เป็นลักษณะของเทรนขาขึ้นนะครับ ที่มีการพักตัวลงมานะฮะ ดูจากสังเกตได้จากราคาเหนือเส้น อี เอ็ม เอ เนาะ แล้วราคาก็ลงมาพักตัว นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ฟีโบในการวัดเป้าหมายในการพักตัว ของราคานะฮะ อยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ เราลองตีเทรนรับเทรนต้านดูฮะ อ่า ตรงนี้จะเป็นเทรนต้านของราคานะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นแนวรับของราคา ซึ่งราคาถ้าหลุดลงก็ไม่ควรจะหลุด อ่า ลงมาตรงแนวบริเวณแนวรับตรงนี้นะฮะ ลองดูที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับ อ่า สี่ชั่วโมงเห็นเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ราคาลงพัก ลองวัดฟิโบหาเป้าหมายราคาขาขึ้นยอดบนเนี่ยนะฮะ ก็จะได้อยู่ที่ระดับประมาณเกือบสองร้อยนะครับ อ่า ที่ หกสิบ นาทีนิดนึงนะครับ time frame หกสิบ นาที ที่ time frame หกสิบ นาทีเห็นอะไร เห็นราคาพยายาม จะเบรกนะครับ แนวต้านของเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ เออ ตีเทรนรับนิดนึงนะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ที่เคยเป็นเทรนต้านเก่านะครับ ก็จะกลายเป็นแนวรับของราคา อันนี้เป็นแนวรับของราคาที่เคยหลุดลงมานะฮะ ก็จะกลายเป็นแนวต้าน โดยปริยายเลยนะครับ สิบห้า นาทีนิดนึงนะครับ เราอยากรู้ว่าเป้าหมายขาลงสุดหรือยัง ก็วัดเป้าหมายขาลงก่อนนะครับ หา swing high swing low ที่คิดว่า มีความสัมพันธ์นะฮะ เป้าหมายขาลงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเกิดภาวะเคลียร์ล่างผลิตตัวข้างบน คิดว่าราคาลงสุดเนาะ อ่า ผมตีเทนต้านนิดนึงนะครับ อ่า บริเวณนี้ก็จะกลายเป็นเทรนต้านของราคา นะครับ เมื่อไหร่ที่ราคาเบรก แนวนี้ขึ้นไปนะครับ ผมจะเปิด ออเดอร์ buy ขึ้นไปเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวได้จังหวะดีๆ เดี๋ยวผมอัดวิดีโอนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวลองดูหุ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ชื่อ บี ที ซี นะครับ ตัวนี้ ลองดูจังหวะเข้ากัน ทำกำไรนะฮะ ขอดู time frame ใหญ่นิดนึงเนาะ ดู time frame day นะครับ time frame day สวยงามนะครับ เป็นลักษณะเหมือนราคา break trend ต้านมาแล้วเนาะ เนี่ยครับ อ่า break trend ต้านขึ้นมาแล้วก็ลงมาทดสอบแถวเส้น อี เอ็ม เอ ดู time frame สี่ชั่วโมงนิดนึงนะครับ สี่ชั่วโมงราคาเบรกขึ้นมาพักตัว อ่า ลองหาเป้าหมายขาบนซิว่าขึ้นสุดหรือยัง คือถ้าเกิดบางทีคุณพี่กาง Fibo แล้วเนาะ แล้วมันแล้วมันกลับด้านเงี้ยนะ เห็นไหมฮะ วิธีทำก็ คลิกตรงนี้เนาะ แล้วคลิกขวา แล้ว reverse เออเห็นไหมฮะ เป้าหมายก็ถึงเป๊ะเลยเนาะ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ราคาก็ลงมาพักตัว แล้วเกิดแท่ง strong move ที่ break trend ขึ้นไปนะครับ ผมดูที่ หกสิบ นาทีนิดนึงนะครับ หกสิบ นาที หกสิบ นาทีผมวัดการพักตัวของคลื่นนี้นะครับ อ่ากาง Fibo แล้วจะรู้ได้ไงว่ากาง Fibo ถูกไม่ถูก คือกางแล้วเนี่ย อุ้ยกางยากเนาะ กางแล้วเห็นไหมครับ ราคามันมันวิ่งลงมาข้างล่างระดับเลเวลลงมาข้างล่างเนี้ยแสดงว่ากางผิดนะ คือเราตั้งใจกางขึ้นข้างบนเนาะ ก็คลิก ตัวนี้หนึ่งที คลิกขวาแล้ว reverse มันขึ้นไป เออ ตอนนี้มันมาพักที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ ซึ่งควรเป็นจังหวะในการเข้าทำกำไรอะเนาะ แต่ปรากฏว่ามัน มันขึ้นไปแล้วเนาะ ขึ้นไปแล้วพร้อมกับสัญญาณเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวขึ้นบนเนาะ เดี๋ยวขอดู time frame ที่เล็กกว่านะครับ สิบห้า นาที สิบห้า นาทีเราวัดเป้าหมายขาลงนะครับ ของชุดที่ลงมาพัก ตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ จากของ time frame day นะครับ เอ่อ time frame หกสิบ นาทีนะครับ reverse ก่อนนะฮะ จริงๆยังไม่ถึงเป้าหมายขาลงเนาะ แต่มันเกิดภาวะเคลียร์ เคลียร์บนเพื่อลงล่าง แต่ถ้าเกิดผมเอา เว็บ ผมเอาเว็บนี้เนาะ เว็บเล็กๆนี้ ดูว่าตรงนี้ จะถึงเป้าหมายหรือเปล่านะ เว็บเล็กๆนี้นะครับ ไม่ถึง แสดงว่าวัดผิด งั้นผมเอาเว็บ เว็บนี้ เว็บ เว็บบนสุดเนาะ บนสุดอย่างนี้ก็ได้ วัดยากนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นสายทักษะเนาะ เออ มันก็จะได้เป้าหมายขาลงของยอดนี้ เพราะว่าระดับเลเวลของ Fibo ไม่ถึงเนาะ แต่คิดว่าน่าจะลงสุดละ เพราะว่ามันมีสัญญาณการเกิดเคลียร์ล่างเพื่อดีดตัวข้างบน confirm นะครับ ขอวัดการพักตัวของเว็บนี้นะครับ ปึ๊บ ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอดี ตอนนี้ที่ราคา เก้าสิบเอ็ด สตังค์เนาะ จริงๆก็ ขอดู time frame ห้า นาทีนิดนึงนะครับ อืม โอกาสไปถึง ทำ new high นี้น่าจะมีนะครับตรงนี้ วัดเว็บนี้นะ สองเว็บนะ ดูว่าถึงเป้าหมายด้านบนหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ อ่าเกินนะครับที่ระดับสองร้อยเนาะตรงนี้ เดี๋ยวผมมาซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ ที่ราคา เก้าสิบสอง สตางค์เนาะ จริงๆเป็นจังหวะที่ไม่ควรซื้อเนาะควรรอราคาลงมา test อย่างเงี้ยนะครับถึงจะซื้อ ผมดู time frame หนึ่งนาทีก่อน หนึ่งนาทีให้สัญญาณอะไรบ้าง อืม หนึ่งนาทียังมีสัญญาณการพักตัวนะครับผมรอราคาลงมาพักเนาะ ผมรอราคาลงมาพัก วัดจากเว็บนี้ก่อน ประมาณ นี่ก็ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมตัดสินใจซื้อตัวนี้เลยนะครับ ที่ราคา เก้าสิบสอง สตางค์นะครับ กลับมาดูตัว True อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดู time frame ห้านาทีนิดนึงเนาะ พอดีตะกี้ตัว บี ที ซี ผมได้สัญญาณเข้าที่ดีกว่านะครับก็เลยตัดสินใจเข้าซื้อเนาะ ผมซื้อในราคา ตะกี้ราคาย่อมาพักหนึ่งเออก็ได้ราคาที่ถูกกว่าตอนแรกตั้งใจจะซื้อที่ เก้าสิบสอง สตางค์นะครับแต่มันย่อมาก่อนที่เก้าสิบเอ็ดก็เลยได้ซื้อไปก่อน นะครับมาดูตัวนี้บ้างที่วิเคราะห์ อืม ห้านาทีเป็นลักษณะไซด์เวย์เนาะยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ ราคาก็นิ่งอยู่ประมาณที่ราคาแปดบาท นานแล้วเนาะ แต่ยังไงได้จังหวะดีๆเนาะมีสัญญาณที่ชัดเจน มีการเบรก ในจังหวะของ sideway ออกอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวผมก็ จะเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ ราคาขึ้นมาแล้วนะฮะที่เก้าสิบสองตังค์นะครับ ผมซื้อบริเวณ เก้าสิบเอ็ดสตังค์นะฮะ บริเวณนี้เนาะ บริเวณนี้ นะครับตอนนี้ราคาขึ้นมาเก้าสิบสองแล้วนะ เดี๋ยวรอรอดูต่อไปนะครับสำหรับตัว True เนาะที่ผมว่าจะซื้อนี่ยังสัญญาณยังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ ถ้าได้สัญญาณดีๆเดี๋ยวผมอาจจะเข้าซื้อได้นะครับ สำหรับราคาตัว บี ที ซี ตัวนี้เนาะ ไฮเดิมนะฮะที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ มีโอกาสไปถึงนะครับ ถ้าถึงบริเวณนี้ผมอาจจะขายออกประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้ของ ของเงินลงทุนที่ลงไปนะครับ อ่าแล้วอีกทีนึงก็ อาจจะเป็นที่เป้าหมายของ Fibo ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคอยดูต่อนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ตลาดกำลังจะปิดแล้วเนาะ ผมซื้อตัว True Corporation เข้าไปนะครับ ตัวนี้ ที่ราคาประมาณ แปดบาทยี่สิบ ตังค์เนาะ เออ เดี๋ยวผมใส่ เส้นระดับราคาไปก่อน ประมาณ แปดบาทยี่สิบ แถวๆเนี้ยนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ บี ที ซี นะครับ ที่ผมซื้อเนาะ บี ที ซี เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ บี ที ซี ตอนนี้ราคาไปที่เท่าไหร่ละ เออ เหลือที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ผมซื้อ บี ที ซี ผมซื้อที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์เหมือนกันนะครับ มันขึ้นไปที่ เก้าสิบสาม ตังค์ แล้วก็ลงมาที่ เก้าสิบเอ็ด ตังค์เนาะ เออ ตอนนี้ลุ้น True เนาะ เหมือน volume จะเข้านะครับ True ผมซื้อที่ แปดบาทยี่สิบ นะครับ ราคาเหมือน break เทนต้าเนาะ ที่ผมตีเทนต้าตรงนี้ไว้ แล้วก็ผมจะไปขายตรงไหน เอาฟิโบวัดก่อนนะครับ อืม น่าจะประมาณ แปดบาทสามสิบเจ็ด ตังค์นะฮะ หรือ แปดบาทสี่สิบ ตังค์ที่ผมอาจจะขายแล้วเนาะ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เอาละฮะ มาดูทิศทางราคาต่อเนาะ ตอนนี้ True นะครับ ขึ้นมาที่ แปดบาทสามสิบ ตังค์แล้วนะครับ แปดบาทสามสิบ ตังค์แล้วเนาะ ถ้าถึงระดับ แปดบาทสี่สิบ ตังค์ผมทำกำไรขายออกก่อนนะครับ ในขณะเดียวกัน ตัว บี ที ซี เนาะ อ่า ผมซื้อต้นทุนที่ อ่า เก้าสิบเอ็ด ตังค์นะครับ ตัวนี้ เก้าสิบสอง ตังค์เนาะ เป็นลักษณะของไซด์เวย์นะครับ ผมเชื่อว่าราคาน่าจะทำขึ้นมาอย่างน้อยๆทำ ทำ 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 นิวไฮเหมือนกันนะฮะ นะครับ อีก สิบห้า นาทีนะครับ ตลาดจะปิดเนาะ เดี๋ยวผมขอดูตัว True อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในการหาจังหวะ เข้าทำกำไรที่ชัดเจนเนาะ ต้องเปิด time frame เล็ก ตอนนี้มัน time frame สิบห้า เปิด time frame ห้านิดนึงนะครับ เฮ้ย time frame ห้าสิ อ่า time frame ห้า เออ ราคาเบรกจาก ทิศทางของ sideway ไปนะครับ sideway ไป ถ้าวัดเป้าหมายขาขึ้นหน่อยนะฮะ จาก low นี้ อ่า ตอนนี้ก็ถึงเป้าหมายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ แปดจุดสองแปด เนาะ มีโอกาสที่ แปดบาทสี่สิบ ตังค์น่าถึงนะครับ เดี๋ยวถึงจังหวะนั้นเดี๋ยวผมขายทั้งกำไรเนาะ คือตอนนี้กำไรแล้วนะครับ ทั้งสองตัวเนาะ True กับ บี ที ซี นะครับ เดี๋ยวดู ตอนตลาดจะปิดนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ True ขึ้นทำ New High ที่ แปดบาทสามสิบห้า ตังค์นะฮะ นะครับ อ่าเนี่ยฮะฮะ นะครับ เดี๋ยวถึง แปดบาทสามสิบห้า ตังค์หรือ แปดบาทสี่สิบ เนี่ย เดี๋ยวผมขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ นี่ แปดบาทสามสิบห้า แล้วนะฮะ ส่วน บี ที ซี ลองไปดู บี ที ซี ก่อนนะครับ อ่า บี ที ซี เราซื้อต้นทุนที่ เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ตอนนี้ เก้าสิบสาม สตางค์เนาะ ตอนนี้กำไรทั้งสองตัวแล้วนะฮะ กลับไปดู True อีกรอบครับ ตอนนี้เกิดสัญญาณเคลียร์บนเพื่อลงล่างแล้วนะฮะ ถ้าเกิดขายหุ้นออกไปได้ก็ขายก่อนนะฮะ ตัวนี้ตัว True เดี๋ยวผม ขายทางกำไรออกไปก่อนเนาะ ตัว True นะครับ เนี่ยครับ True โอกาสที่จะมาถึง แปดจุดสี่ศูนย์ มีโอกาสสูงนะครับ ตอนนี้ แปดจุดสามห้า เนาะ แต่การเกิดสัญญาณ ภาวะเคลียร์บนเพื่อลงล่างนะครับ มีให้เห็นแล้วนะฮะ ถ้าเกิดเราจะวัดเว็บใหญ่เนาะ ว่าตอนนี้ถึงระดับไหนแล้ว ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยฮะ ชนที่ระดับ สามสิบแปดจุดสอง พอดีเนาะ ผมขายทำกำไรนะครับ แปดจุดสามห้า เนาะ โอเค ผมตัดสินใจขายนะครับ มาดูตัว บี ที ซี นะครับ ตัวนี้ราคาวิ่งขึ้น ที่ นะฮะ เก้าสิบหก ตังค์แล้วนะครับ ผมขาย บี ที ซี ต่อนะครับ ผมขายแล้วนะครับ บี ที ซี เห็นไหมครับ ราคาก็วิ่งไปถึง target zone เนาะที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอดี นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ตลาดปิดแล้วเนาะ บี ที ซี ก็ ถึงระดับ target zone นะครับ ศูนย์จุดเก้าหก สตางค์นะครับ ส่วน ตัว True เนาะ เอ ก็อยู่ที่ระดับ แปดบาทสามสิบห้า ตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ก็ ขายทำกำไรแล้วเนาะ เพราะว่า ผม เล่นลักษณะของ day trade นะครับ ดู หุ้นตัวไหนที่ volume เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีจังหวะทางเทคนิค ในการเข้าทำกำไรที่ดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าซื้อเนาะ สรุปผมซื้อตัว True เนี่ย ที่ ราคา แปดบาทยี่สิบ ตังค์นะครับ ขายออกประมาณ แปดบาทสามสิบ ตังค์ สามสิบห้า ตังค์ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ ตรงนี้ True True ผมขายออก แปดบาทสามสิบ ตังค์แล้วนะครับ แล้วก็ B บี ที ซี นะครับ อ่า ตัวนี้ผมซื้อ เก้าสิบเอ็ด ตังค์นะครับ ขายที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ตังค์นะฮะ ตอนนี้พอดีมัน auto close เนาะ นะครับ จังหวะ เข้าก็ลักษณะ ของ บี ที ซี นะฮะ ถ้าเกิดเราสามารถอ่าน Elliott Wave ได้เนาะ ลักษณะขึ้นที่วิ่งมาแรงๆตรงนี้เป็นลักษณะของคลื่นสามนะครับ ฉะนั้นเราก็จะวัด Fibo หาการพักตัวของราคาจากฐานของคลื่นสองไปหาคลื่นสามนะฮะ วัดขึ้นไปแล้วก็จะมีการพักตัวราคาที่ปริมาณโซน retest นะฮะ เป้าหมายก็คือระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในขณะ True ผมพิจารณาไง True ผมพิจารณาที่ time frame สิบห้า นาทีนะฮะ หรือ time frame ห้า นาทีก็ได้ ดูที่ราคามัน break trend ต้านเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยคือเทรนต้านเนี่ยฮะ ราคาเบรก บริเวณนี้เนาะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราวัดเป้าหมายขาลง นะครับ อ่า เราลองวัดดูเนาะ บริเวณนี้เนาะ อ่า เราก็จะได้บริเวณที่เป็น ลักษณะของ pin bar ตรงกับ โซน target zone เป้าหมายขาลงพอดีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในขณะเดียวกันเกิดภาวะเคลียร์ล่างจากสัญญาณ สัญญาณกลับตัวของ indicator นะครับ แล้วราคาก็เบรกขึ้นไป โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงผมได้จังหวะดีๆในการเข้าซื้อหุ้นตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอไว้สำหรับเป็น case study เนาะ คือทั้งนี้ทั้งนั้นในการ อัดวิดีโอไว้สำหรับเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการชี้แนะหรือการแนะนำเพื่อการลงทุนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ